สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นรุ่นที่อาจารย์นองวัดทรายขาวปลุกเสกค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นองค์ที่สามนะคะ เพราะรอบนี้อิ่มได้มาสามองค์ค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระเป็นเม็ดแตงก็จะสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทไปพอสมควร ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ แจ้งทั้งราคารายละเอียดทุกอย่างนะคะ ก็สามารถดูที่ใต้คลิปได้ องค์นี้สภาพพระนี่เป็นองค์ที่สวยสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ